เผยโฉมตบสาวไทยทำคะแนนสูงสุดในเกมเอาชนะเกาหลีใต้ สามถึงศูนย์ เซตส่งท้ายวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์หนึ่งที่ตุรกี วันที่ สี่ มิถุนายน หกหก การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ณ เมืองอันตันยาประเทศตุรกีกลุ่มหนึ่งเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น นัดที่ สี่ นัดสุดท้ายของวีคแรก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามพบกับเกาหลีใต้ โดยผลงานนัดล่าสุดตบสาวไทยพ่ายโปแลนด์มา ศูนย์ถึงสาม เซต โดยก่อนลงสนามนัดนี้สาวไทยลงแข่งขัน สาม เกม ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง มี สี่ คะแนน ผลการแข่งขันปรากฏว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยเอาชนะเกาหลีใต้ สาม เซตรวด ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบแปดถึงยี่สิบหก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด เก็บเพิ่มอีก สาม คะแนนรวมเป็น เจ็ด คะแนนขยับขึ้นมาอยู่อันดับ แปด ชั่วคราวของตารางวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม รอบแรกสัปดาห์แรกกลุ่มหนึ่ง เกมเอาชนะตบสาวโสมขาวผู้เล่นทำแต้มสูงสุดให้วอลเลย์บอลหญิงไทย คือชัชชุอรโมกศรีทำคะแนนสูงสุด สองศูนย์ คะแนน ตบ สิบหก แต้มบล็อก สอง แต้มเสิร์ฟเอส สอง แต้ม พิมพิชยากกรำ สิบสาม คะแนน ทัดดาวนึกแจ้ง สิบเอ็ด หัตถยาบำรุงสุข เจ็ด คะแนนส่วนเกาหลีใต้พาร์คชองก้าทำแต้มมากที่สุด สิบสี่ คะแนน ติดตามข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติม ฝากแฟนๆให้กำลังใจแอดมินและกดติดตาม Sbb Daily ขอบคุณมากสำหรับการรับชม